สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงบ่ายๆเนาะนะครับผมเฮากาสีมาพอกันอีกคลิปหนึงนะครับเนาะนะครับผมมื้อนี้ก็วันที่สิบสามนะครับเนาะวันที่สิบสาม มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเอามื้อนี้ก็เป็นวันเด็กแห่งชาติเนาะนะครับผมวันเด็กแห่งชาตินะมื้อนี้นะครับเนาะนะครับผมเอากาสำหรับโรงเรียนนะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับเนาะกาสิมีกิจกรรมนะครับของเด็กน้อยนะครับเนาะแล้วก็แจกขนมนะครับเนาะนะครับผมแจกขนมมื้อนี้นะครับเด็กน้อยก็กินขนมนะครับเนาะแต่ว่าปกติแล้วก็เด็กน้อยมันก็บ่ค่อยกินขนมปานใดหรอกเพราะว่ามันกินคู่มื้อมันบ่ค่อยอยากนะครับเนาะนะครับมันบ่อึดขนมกินก็ว่าได้นะครับเนาะมันบ่คือสมัยเก่านะครับเนาะสมัยใหม่นี่กินอยู่คู่มื้อก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับผมเอามื้อนี้ก็เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับเนาะสำหรับในบ้านเมืองของเฮานะครับประเทศของเฮาก็สิมีวันเด็กนะครับแล้วก็มีวันครูนะครับเนาะวันครูก็เป็นวันที่สิบหกนะครับเนาะวันที่สิบหกมกราคมของทุกปีนะครับแล้วก็สิ ในมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อเลื่อนการออกสลากรางวัลนั่นเองนะครับเนาะก็สิเลื่อนไปเป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับเนาะก็วันครูนะครับวันที่สิบหกเนาะนะครับก็งดออกสลากนะครับแล้วก็เลื่อนเป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับเอามื้อนี้วันเด็กนะครับสิบสามนะครับเนาะนะครับผมมกราคมเป็นเสาร์ที่สองของเดือนก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับผมก็สิเป็นวันเด็กของทุกปีนะครับเนาะนะครับผมเอาไปแจกขนมเล็กน้อยเด้อนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในมื้อนี้นะครับเนาะ เอานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสีมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับผมก็คือเลขมีที่มานะครับเพื่อนๆเนาะเลขมีที่มาของเฮานะครับเพื่อนๆกับ หลายงวดแล้วนะครับเนาะงวดนี้ก็มาคือเก่านะครับงวดนี้ก็มาคือเก่านะครับเนาะนะครับก็หลายงวดแล้วเพื่อนๆว่าโอ้ยมันแม่นบ่ล่ะว่าซั่นว่าเอาเนาะนะครับเนาะงวดนี้สิได้เป็นโตใดนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะสำหรับเลขมีที่มานะครับผมในงวดนี้นะครับเนาะ ชุดเดียว สามตัวบนตรงชุดเดียวนะครับคู่สองตัวบ่มีเลยนะครับเนาะมีสาม สามตัวบนชุดเดียวนะครับสำหรับในงวดนี้เนาะนะครับผมเอาสีมาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะว่าสิได้เป็นตัวไหนนะครับสำหรับใน งวดนี้นะครับเนาะสำหรับเลขมีที่มาในงวดนี้นะครับเนาะ เพิ่นก็ให้มาชุดเดียวนะครับชุดเดียวสามตัวบนตรงชุดเดียวนะครับเนาะนะครับ ก็สิเป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะนะครับผมก็สินะครับเนาะเดี๋ยวอย่าประมาณจักหน่อยแล้วมันสิมั่วนะครับเนาะ นะครับสามตัวบนตรงชุดเดียวนะครับก็สิเป็น นะครับ สามตัวเนาะนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะนะครับ ก็จะเป็นที่ เจ็ด นะครับหนึ่ง เอา สี่นะครับ นี่นะครับเนาะตัวนี้เลยนะครับเนาะเจ็ดหนึ่งสี่นะครับเพื่อนๆนะครับเพิ่นให้มาในงวดนี้นะครับเนาะนะครับเป็นเลขชุดเดียวนะครับเนาะเป็นเลขชุดเดียวตัวเดียวนะครับเลขชุดเดียวตัวเดียวเลยนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ นะครับผมเนาะแต่ว่าเลขชุดนี้นะครับถ้าเอาไปเทียบใส่กับเลขชุดบนของเขานะครับเนาะมันก็จะนะครับเนาะมันก็สิมี เลข หนึ่งสี่อยู่เลยนะครับมีเลขหนึ่งสี่ นะครับมีทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลยนะครับเนาะเพราะว่าในหลักร้อยของเฮานั่นนะครับ ในหลักร้อยของเฮานั้นมันก็ได้เลขห้าโตนะครับเนาะในหลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยนะครับหลักร้อยคือตัวนี้นะครับเจ็ดแปดเก้าสามสี่นะครับเจ็ดแปดเก้าสามสี่เนาะ สำหรับในเลข หลักร้อยนะครับเนาะเจ็ดแปดเก้าสามสี่ในหลักร้อยเจ็ด นะครับแปด เก้า สาม สี่ นี่คือหลักร้อยนะครับเนาะนะครับ มันจะมีเลขเจ็ดอยู่นี่นะครับเนาะมีเลขเจ็ด สำหรับหลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักสิบหลักหน่วยกับหลักละห้าโตนะครับเนาะหลักละห้าตัวก็สี่นะครับหลักสิบก็สี่ตัวนี้นะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามเนาะหลักหน่วยก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับเนาะ หลักสิบก็สิเป็นแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สามหลักหน่วยก็สิบสี่ ห้า หก เจ็ดแปดนะครับแต่ว่าขณะว่าเทียบแล้วมันก็สิมี หลักหลักร้อยเนี่ยก็สิมีเลขเจ็ดนะครับเนาะหลักหน่วยเนี่ยก็สิมีเลข เลขเลขหนึ่งนะครับหลักสิบมีเลขหนึ่งหลักหน่วยมีเลขสี่นะครับเจ็ด หนึ่งสี่เนี่ยครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราก็สิเอา อ่า อันเพิ่นเขียนให้ขึ้นให้เบิ่งในทางหน้าจอเนาะนะครับ นะครับผมเนาะก็สิได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับก็สิมีเจ็ด หนึ่งสี่เนี่ยครับเนาะเจ็ดหนึ่งสี่ชุดเดียวนะครับชุดเดียวเลยนะครับเนาะสำหรับเลข ผู้ที่เพิ่นให้มาในงวดนี้นะครับคู่สองตัวไม่มีนะครับเป็นชุดเดียวนะครับสามตัวบนตรงชุดเดียวนะครับเนาะ นะครับแต่ว่าเลขตัวนี้นะครับถ้าเฮาจับนะครับเนาะ ปกติแล้วเฮาก็จับหกประตูนะครับจับหกประตูทุกงวดนะครับเนาะ เพราะว่าเลขสามตัวนี้เฮาเก่ามาจับวินกันก็ว่าได้นะครับเนาะ ถ้าเฮาจับวินกันมันก็จะได้หกคู่นะครับเนาะจะได้หกคู่ นะครับจะได้หกคู่นะครับ ก็สิมีหลักร้อยเนาะหลักร้อยก็คือเลขเจ็ดตัวนี้นะครับหลักสิบก็จะมีเลขหนึ่งตัวนี้หลักหน่วยก็จะเป็นเลขสี่ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับถ้าจับวินกันก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เนาะเจ็ดหนึ่ง นะครับแล้วก็เจ็ดสี่ นะครับ แล้วก็หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ แล้วก็สี่ เจ็ด แล้วก็สี่หนึ่ง นะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับหกคู่นี่นะครับ จะเป็นหกคู่นี้นะครับเนาะนะครับสำหรับเลขมีที่มางวดนี้นะครับเนาะนะครับเราก็สิมีเลข เพียง สามโตตรงชุดเดียวเลยนะครับเนาะนะครับผม เนี่ยนะครับเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะกาสี มีแนวมาแจ้งเพื่อนๆนะครับเนาะมีแนวมาแจ้งเพื่อนๆนะครับบอกบุญคือเก่านะครับเนาะบอกบุญไปยังเพื่อนๆนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ทั้งวัด กาเพิ่นกำลังสิ สร้างฐานพระประธานนะครับเนาะ ภายในศาลานะครับ สร้างฐานพระพระประธานภายในศาลานะครับเพื่อสิให้มันเป็นมีแท่นพระประธานนะครับเนาะเพราะว่าอยู่ในศาลานั้นบ่มีแท่นพระประธานนะครับพระประธานก็ตั้งไว้โต๊ะนะครับเนาะตั้งไว้โต๊ะ นะครับก็เลยยังบ่ทันได้มีอันใดเป็นกิจลักษณะนะครับเนาะก็เลยสิสร้างฐานพระประธานนะครับเพื่อสิเอาไว้ตั้งพระประธานนะครับเนาะเพื่อให้มัน ดูดีนะครับเนาะแล้วก็ให้มันเป็น ที่มั่นคงนะครับเนาะนะครับ เพราะว่า ในการที่สิขอทะเบียนวัดนะครับเนาะก็ต้องมีคุณสมบัตินะครับครบหลายอย่างนะครับกว่าสิเป็นวัดได้นะครับเนาะ ก็สิมีคุณสมบัติหลายอย่างอย่างเช่นนะครับเนาะ อย่างน้อยๆก็อันดับแรกก็สิต้องมีพระนะครับพระภิกษุ นะครับผมจำพรรษา ห้ารูปนะครับเนาะ ไม่ต่ำกว่าห้าปีติดต่อกันนะครับห้ารูปห้าปีติดต่อกันอันนี้ก็ถือว่าสามารถเป็นที่มั่นคงได้นะครับเนาะนะครับก็เป็นพระภิกษุมาจำพรรษานี่ ห้าห้ารูปนี่ถือว่าหลายนะครับถือว่าผ่านเกณฑ์แล้วก็ต้องห้าปีนะครับติดต่อกันห้าปีนะครับเนาะ อันนี้ก็เกณฑ์เป็นกฎเกณฑ์นะครับแล้วก็มีศาลาการประเรียนที่มั่นคงนะครับเนาะอ่าแล้วก็มีพระประธาน มีฐานพระประธานนะครับเนี่ยแล้วก็มีถาวรวัตถุหลายอย่างนะครับที่สิยืนยันได้ว่าสิเป็นวัดได้เพราะว่าเป็นอย่างที่ถ้าเป็นวัดเราต้องเป็นสถานที่อันมั่นคงนะครับเนาะนะครับ จะต้องมีสิ่งบ่งบอกหลายอย่างนะครับ จังค่อยสิขึ้นทะเบียนวัดได้นะครับเนาะนี่นะครับเขาก็คอยเฮ็ดไปทีละอย่างละอย่างไปนะครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี่นะครับเนาะ ในตอนนี้นะครับกำลังสิสร้างฐานพระประธานนะครับเดี๋ยวเราก็เสียวภาพขึ้นให้เบิ่งนะภายในศาลานะครับเนาะพระพระพุทธรูปนะครับตั้งอยู่แบบใดนะครับเนาะ นะครับ แล้ววันที่นี่ก็ ที่เริ่มดำเนินการ กับภายในเร็ววันนี่แหละนะครับเนาะภายในเร็ววันมื้อนี้มื้ออื่นนี่แหละนะครับเนาะนะครับเพิ่นก็ได้ตกลงกันแล้วนะครับเนาะกับ ทางวัดแล้วก็ทางวัดก็ได้ทางบ้านนะครับเนาะทางหมู่บ้านนะครับแล้วก็ได้ตกลงกันว่าก็สิได้สร้าง นะครับขึ้นภายในเร็ววันนี่แหละนะครับเพราะว่าก็ใส่งบประมาณ ก็สิบ่น้อยบ่หลายปานใดนะครับนะครับงบงบไว้ประมาณ หกหมื่น นะครับ หกหมื่น นะบ่ถึงแสนนะครับเนาะประมาณ หกหมื่น นะครับ การสร้างฐานพระประธานนะครับเนาะนะครับในครั้งนี้นะครับก็ฝากตัวเลขมาให้ครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับงวดนี้สิเป็นแนวใดนะครับสิเป็นแนวใดก็จังก็ให้เพื่อนๆพิจารณาเบิ่งเนาะนะครับสำหรับเลขในงวดนี้นะครับได้มาเป็นตัวนี้เด้อนะครับสำหรับเลขมีที่มานะครับ ในตอนนี้ก็กำลังสิดำเนินการสร้างฐานพระประธานนะครับเนาะนะครับ เอาก็สิออกมาเป็นรูปแบบใดนะครับเนาะเฮาก็แต่ว่างบประมาณเนี่ยบ่ถึงแสนนะครับประมาณ หกหมื่น กว่าๆนะครับเนาะนี่นะครับประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับใน ในการก่อสร้างในครั้งนี้นะครับเพื่อที่ให้เป็นฐานที่มั่นคงนั่นเองนะครับเนาะนะครับ เพื่อที่เป็นวัดต่อไปนั่นเองนะครับเนาะนะครับก็แจ้งข่าวมายังเพื่อนๆนะครับทุกคนทุกคนเนาะนะครับเอากับพิจารณาเบิ่งนะครับตามสมควรนะครับ พิจารณาตามสมควรเห็นสมควรแบบใดนะครับเพื่อนๆก็นะครับผมแสดงความคิดเห็นได้นะครับเนาะเห็นสมควรแบบใดนะครับเนาะกากาก กายังถ้านั่นก็เดี๋ยวจะเบิ่งตัวเลขก่อนก็ได้นะครับเนาะเบิ่งตัวเลขก่อนว่าตัวเลขที่นะครับเนาะในงวดนี้สิมาบ่สิเข้าบ่นะครับเนาะนะครับแต่ว่าเลขก็หลายงวดแล้วเด้หลายงวดแล้วที่บ่เข้านะครับเนาะงวดนี้เป็นเจ็ดหนึ่งสี่เนาะเอานะครับเพื่อนๆสำหรับเลขมีที่มาก็ได้ออกมาเป็นตัวนี้แล้วก็มาแจ้งข่าวเพื่อนๆนะครับบอกบุญเพื่อนๆไปนำนะครับเนาะนะครับเอาถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธานะครับเนาะนะครับอ่าบ่น้อยบ่หลายนะครับเนาะก็ตามแล้วแต่เพื่อนๆเห็นสมควรนะครับเนาะนะครับผมกับผ่านทางแอดนาบุญใดคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเนาะบัญชีกับบัญชีเดิมของเรานั่นแหละนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับใน คลิปนี้นะครับเนาะแอดกสิเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเดี๋ยวนะครับเฮาจังค่อยมาเบิ่งสรุปลางเฮาเนาะนะครับเลขบนของเฮาเข้ากับสรุปให้เพื่อนๆไป เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ากับถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายนะครับจะมีแบบใดอีกนะครับเนาะโค้งสุดท้ายก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าเลข เมื่อนี้กับวันที่สิบสามเนาะโอ้อีกหลายมื้ออยู่เลยนะครับวันออกวันที่สิบเจ็ดก็อีกสี่มื้อนะครับอีกสี่วันนะครับเนาะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะเอาอีกสี่มื้อนะครับเนาะนะครับไกลมือไกลเวทเราเด้นะครับก็บ่ใส่ว่าโดดนะครับเนาะสี่มื้อบ่โดดเลยนะครับผมเดี๋ยวก็สิได้ทราบผลประกาศสลากวันนะครับเนาะว่าสิออกมาเป็นตัวใดนะครับเนาะสำหรับใน ในตัวนี้นะครับเนาะเลขมีที่มานี่นะครับเนาะนะครับผมเอา กับพิจารณาเบื้องตามนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับแอดเซียวไว้เพียงสำนีล่ามเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเอาอยู่ดีมีแห้งแจ่มแดงอองตองคือเก่าเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเนาะเอาลาไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ สวัสดีครับ